ในออฟฟิศแห่งหนึ่งย่านชานเมืองกรุงเทพ ตึกสามชั้นเก่า ที่เพิ่งรีโนเวทให้ดูใหม่ขึ้น แต่ยังคงมีบางพื้นที่ที่ไม่มีใครกล้าเข้าใกล้ โดยเฉพาะห้องน้ำชั้นสอง ว่ากันว่าเป็นพื้นที่อาถรรพ์ที่มีบางอย่างยังไม่ไปไหน จุดเริ่มต้นของคำเตือน มีพนักงานหญิงคนหนึ่ง ชื่อพี่แก้ม ทำโอทีช่วงปลายปีจนดึกดื่น วันนั้นเธอขึ้นไปใช้ห้องน้ำชั้นสองประมาณสี่ทุ่ม แล้วก็ไม่ได้กลับลงมาอีกเลย เช้าวันถัดมา แม่บ้านขึ้นไปทำความสะอาด พบพี่แก้มนอนแน่นนิ่งอยู่ในห้องสุดท้าย หัวฟาดกับขอบชักโครก บริเวณพื้นมีน้ำซึมจากท่อ สาเหตุคือ ลื่นล้มเสียชีวิตในที่เกิดเหตุ ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา ห้องน้ำชั้นสองก็เริ่มมีเรื่องแปลกๆ บ้างได้ยินเสียงเปิดน้ำทั้งที่ไม่มีใครอยู่ บ้างได้ยินเสียงกดชักโครก หรือแม้แต่เสียงเดินลากเท้าเบาๆภายในห้องปิดไฟ จนไม่มีใครกล้าทำโอที บางคนรีบหอบงานกลับไปทำที่บ้าน บางคนเลือกเดินลงไปใช้ห้องน้ำชั้นล่างเท่านั้น คำบอกเล่าจากแม่บ้านบอกว่า ป้าไม่อยากเล่าหรอกหนู แต่มันเคยมีคนตายตรงห้องสุดท้ายจริงๆ เลือดออกตรงหัว น้ำก็รั่วลงมาจากท่อพอดี หลังจากนั้นก็มีแต่คนบอกว่าได้ยินเสียงแปลกๆทุกวัน จนกระทั่งไม่นานมานี้ มีพนักงานใหม่คนหนึ่งเพิ่งย้ายมา เธอยังไม่รู้เรื่องราวอะไรของที่นี่ วันนั้นเธอทำโอทีอยู่ดึกคนเดียว เกือบจะเที่ยงคืน ระหว่างเดินไปเข้าห้องน้ำชั้นสอง เธอบังเอิญสวนกับผู้หญิงคนหนึ่ง ซึ่งดูมีอายุ ใส่ชุดออฟฟิศสีน้ำตาลตุ่นๆ เธอเลยทักว่า พี่ทำโอเหมือนกันเหรอคะ หนูเพิ่งย้ายมายังไม่ชินงานเลยทำให้ค้างเยอะเลย พี่อยู่ดึกบ่อยไหมคะ หญิงคนนั้นหันมาตอบสั้นๆ ด้วยน้ำเสียงเรียบเย็น อยู่ดึกตลอดเลยค่ะ จากนั้นก็เดินหายเข้าไปในห้องสุดท้าย เช้าวันรุ่งขึ้น เพื่อนร่วมงานถามพนักงานใหม่ว่า เมื่อวานกลับกี่โมง ประมาณเที่ยงคืนค่ะ แล้วน้องไม่เจออะไรแปลกๆหรอ พนักงานใหม่ทำหน้าสงสัย ไม่ค่ะ เจอแต่พี่คนหนึ่งใส่ชุดสีน้ำตาล ดูเหมือนพนักงานรุ่นใหญ่หน่อย แกบอกว่าทำโอเหมือนกัน ทุกคนเงียบ มองหน้ากัน ที่นี่ไม่มีใครทำโอทีตอนนั้นแล้วนะ โดยเฉพาะผู้หญิงใส่ชุดสีน้ำตาล น่าจะเป็นคนเดียวกับที่เสียชีวิตไปเมื่อปีก่อนนั่นแหละ จากวันนั้นเป็นต้นมา เธอก็ไม่เคยกลับไปใช้ห้องน้ำชั้นสองอีกเลย และบอกกับตัวเองว่า ขอทำงานให้เสร็จก่อนพระอาทิตย์ตกดีกว่า แล้วคุณล่ะ มีเรื่องราวแปลกๆในออฟฟิศบ้างไหม